กเมืองค่ะ วันแข็งมื้อนี้ เนี่ย ดอนปูตาดอนปูตา อืมมาดอนปูตา พุ่นน่ะเขาเมื่อแล้วก็มีเขาเมื่อแล้วก็มีพุ่นน่ะพุ่น ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ <laughs> สร้างกับว่าไปเฮ็ดฮอดงานตัวนี้ <laughs> แตกบ้านแตกเมือง เออ อืม อืมสร้างก็หยุด นั่นเห็นบ่ ลูกน้อยก็เอามานำเห็นบ่นั่นนั่น ลูกน้อยมาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เอ้ยมันเป็นตาหักคักแต่น้อยๆนะ เอาเมื่อละบ่บัด มาจากกุดซุ่มมันก็มาเอามาห่วมเพิ่นอยู่บ้านคำเก้าหั่น ก็มาห่วมอยู่บ้านคำเก้าบ้านนี่ก็สิมาบ้านเฮาบัด
มาตาเหิม
ไหน
เขาแห้งๆเด้อเพิ่นบ่ได้ยินเด้อ หูหนวกเด้อ
เฮ้อ น้องนวลสวัสดีค่ะน้องนวลสวัสดีค่ะ อัน ไปไป เมื่อเมื่อเมื่อมาแล้วมาแล้วนี่แตกบ้านแตกเมืองมามาค่ะมามาแตกบ้านแตกเมืองน้ำกันเด้อมื้อนี้
แตกแล้วสิเขาเมื่อบ้านแล้ว
สิเมื่อบ้านแล้วบ้านนี่พิธีเฮาแล้วแล้ว
แตกแล้ว
เห็นบ่มีมีตามาเอิ้นแล้วมามาเอิ้นเอา บ้านเออบ้านบ้านคุณยายเป็นแบบนี้ค่ะบ้านบ้านอีสานเฮาบ้านอีสาน
บ้านนาซึม
เออบ้านนาซึมมันสิก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ครบรอบเด้อค่ะครบรอบครบรอบ ครบรอบ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
เพิ่นบ่อยไปพุ่นบ่
นั่นนะคะเห็นไหม อันนี้จะเป็นดอนปูตาค่ะดอนปูตา โอ้ยเป็นยังไงคือว่าบ่มี
โอ้ยบ่นั่นเรียน
อืม
ห้องกับพื้นมาได้แน่จักหน่อย
อืม
อ้าว
โอ้ยโอ้ยหลานไห้ได้อพี่น้องเอ้ยหลานไห้
อืม
หลาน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 ก็เอามานำลูกน้อย
อันน้อยก็มานำ
อันอยุปุ่นนี่ยังคักตัวเขาเจ้าก็เอาอูไปผูกพร้อมเด้
แตกมาเบิดนั่นละ
เออผูกอูไว้ดีดีดีอยู่บ้านคำเก่าวังหัน
เมื่อวานแล้วก็เจ้าได้ค้นไปเบิด
อืม เจว่าเจว่าทำอะไรบ่โอ้ยแตกบ้านแตกเมืองเจว่าบ้านเจ้าเป็นบ่
อยู่แต่บ้าน
<laughs> เออบ้านคุณยายเป็นแบบนี้เด้อบ้านคุณยายเป็นคือเพิ่นถือค่ะมื้อนี้วันอังคาร
บ้านนอกนี่บ่
วันอังคารค่ะ มันเป็นวันอังคารแล้วก็เป็นวันแข็งเนาะเดือนเมษาเพิ่นสิพาเฮ็ดครบรอบครบรอบตั้งหลายปีเด้อค่ะ หลายปีเพิ่นสิพาเฮ็ด พุ่นเมื่อเลยเด้ สิมีสิมีพ่อพราหมณ์มาเอิ้นเอาค่ะมาเอิ้นมาเอิ้นแล้วก็ แล้วกลับเข้าบ้านแล้วบัดนี้เห็นบ่นั่น เห็นบ่น้องนวลน้องนวล <laughs> คุณยายคุณยายภาคภาษาอีสานเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ มื้อนี้แตกบ้านแตกเมืองค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม คุณยายกับหลานหลานค่ะหลานหลานเจอาเดี๋ยวคุณยายพามาดูขอนขอนตะเคียนค่ะนี่แม่ตะเคียนนี่ นี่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 เจว่าเจว่าบ้านคุณยายเด้อค่ะนี่เด้อ สวัสดีค่ะ น้องเขาแช่คืออะไรคะใช่ไหมน้องนวล วันนี้คือเป็นวันแข็งวันเออวันอังคารเดือนเมษาคือจะครบรอบ วันแข็งล่ะเฮาก็สิทำแบบว่า เออ พิธีแตกบ้านแตกเมืองพาลูกพาหลานออกมาอยู่ทงอยู่หน้า จะออกออกนอกบริเวณ ออกนอกบริเวณบ้านนะคะ จะออกมาอยู่ทงหน้า ออกมาอยู่ทงหน้าแล้วก็สิมีพ่อพราหมณ์เพิ่นมาเอิ้นเอาเป็นเป็นทำพิธีเนาะค่ะเนาะทำพิธี พ่อพราหมณ์เพิ่นก็สิมาเอิ้นเอา อืม มาเอิ้นเอาว่ากลับบ้านเฮาได้แล้วจังซี้นะเฮ็ดเอากลน่ะ ขอบคุณนะคะเด้อน้องให้แช่ขอบคุณนะคะ วันนี้คุณยายภาคภาษาอีสานบ้านเราค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะความเชื่อของชาวอีสานค่ะ ของชาวอีสานบ้านเฮาค่ะ อ่าจะประมาณนี้ แต่ว่านานๆจะครบรอบ นานๆจะครบรอบค่ะ อืมจะครบรอบ เอ่อเดือนเมษา นี่เจว่าขอขอขอนี่ แล้วก็พามาชมขอน แม่ตะเคียน บอกหวยแม่นแม่นเด้ค่ะนี่ นี่นี่บอกหวยนี่ บ้านอื่นมานี่สิถูกถูกแล้วเพิ่นก็สิเอาชุดมาไหว้เห็นบ่อันนี้คือดอนดอนปู่ตาบ้านคุณยายเด้อค่ะ เด้อ นี่นี่นี่เห็นบ่เพิ่นสิเอาชุดมาถวายแม่ตะเคียนเต็มเลย ไอ้พวกที่เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นจะถูกหวยเนาะนี่นี่มาขอหวย เนี่ย นี่นี่นี่ที่เพิ่นเอามาเอามา มาให้แม่ตะเคียน เห็นเจ็ดสิบค่ะมือจี้อ้าวตรงไหนคะนี่เห็นไหม นี่ <coughs> ที่เพิ่นทาแป้งเนาะอืม ทาแป้งค่ะให้คุณยายทาแป้งคุณยายบ่ได้ บ่ได้ซื้อแป้งออกมานำเนาะคุณยายลืมค่ะเดี๋ยวคุณยายสิพามาใหม่มื้อหน้าสิทาแป้งพร้อม แบบนี้นึกเห็นเศรษฐี <laughs> นึกถึงเศรษฐีหมื่นล้านบ่คะ <laughs> นี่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 อืม นี่เพิ่นสิเอาขึ้นมาจากห้วยนี่ คือเขาไปเข้าฝันเนาะแม่ตะเคียนไปเข้าฝันเนาะค่ะ คุณน่านนครสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณยายพามาออกมาเบิ่งประเพณีแตกบ้านค่ะ ท่านน่าน นี่ บ้านคุณยายจะออกมาเยอะเลยตะเกียเต็มเลยแหละเนี่ย ที่ลานเนี่ย เนี่ย เนี่ย แตกบ้านแตกเมืองค่ะเนาะ คุณยายมา เออ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวคุณยายอ่านไม่ออกหลานอยู่นู่นเลย เลขอยู่ใต้ มาลัยเลย ตรงกลางกลับมากลับมา มาไล่ตรงกลาง ตรงกลางเจเจว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคุณยายหันกล้องก่อนค่ะ คุณยายจะหันกล้องก่อนเนาะ มาไล่ตรงกลาง ฮะ ยายน่ะ มาแต่อันกุดชุ่มแล้วก็มาแวะ แตกบ้านแตกเมืองอยู่บ้านคำเก้าอยู่หานบังไฟ อืม เข้าเจ้าเพ่นคุณยายก็ไปทำบุญน้ำเพิ่นฮะ จ้ายูทูบเบอร์ค่ะ <laughs> คุณยายกับหลานหลาน เจ อาร์ ป้าชนา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่าน คุณยายพามาดูไหนเจ๊วาตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหน ตรงขอนจะมีอะไรแดงแดงอ๋อพวงมาลัยนี่นะ นี่เหรอ นี่เหรอ คือตาดีแท้เจ้ตาดีเนาะตรงไหนนี่ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ นี่เหรอ ตรงไหนเจ๊วา นี่นี่ก็มีคนรูปรูปอยู่นะคะ นี่นี่เจ๊วาดูดีๆนะคะ ข้างบนนั่นนั่นนั่นเอาตาดีแท้เจ๊ว่า คุณยายคือบ่เห็น ใส่ป้าชนาขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่น้องเลด้วยค่ะ ข้างบนนั่นนั่นแดงแดงเออ เจว่าว่ามันสิมานี่ดีบ่นั่นเห็นบ่แล้วแต่ผู้แล้วแต่ผู้สิได้เด้อเพราะว่าเพิ่นก็ถูกหลายเด้บางบนขอนไม้บางบนขอนไม้ก็แล้วแต่ผู้สิได้เด้อค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ดวงเพิ่นก็โชคอยู่เด้เพิ่นก็ให้โชคอีหลีเด้ถ้าซั่นสุดก็บ่หลายปานนี้เด้ค่ะนี่นี่ เนี่ย ชุดจะหลายๆนี่ ยายขยับมาตรงกลาง ขยับมาตรงกลาง อ่ะอ่ะขยับอีกค่ะ ตรงกลางนะ ตรงกลางนะ ตรงนี้เหรอ นี่นะตรงกลางอ่ะ อันนี้คือ ทางนี้คือทางนี้ ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษขอบคุณ นั่นนั่นแดงแดง เอาตาดีเนาะ ผู้เพิ่นสิได้เนาะ เห็นเจ็ดศูนย์ติ แม่นางฝอยทอง เห็นเจ็ดศูนย์ขาวขาวโอ้ ก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะนะที่นี่ประเทศไทยที่นี่จังหวัดยโสธรค่ะ ยโสธร บ้านนาซึมค่ะ นี่นี่นี่แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเนาะ แล้วแต่คนจะเห็น เออกล้องคุณยายทำไมเป็นขาวๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะนี่ได้แปดนาที นี่นี่นี่เอาเห็นแล้วบ่เจว่า เห็นเจ็ดศูนย์บ่ นี่เห็นเจ็ดศูนย์บ่โอ้อ้าวแม่ตะเคียนเนี่ยที่ให้เนาะนี่เพิ่นก็เอาขึ้นมาจากนี่แหละค่ะนี่ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำคลองน้ำค่ะ ตรงนี้นะนี่นี่จะเป็นคลองน้ำใหญ่แหละที่นี่ก็เพิ่นก็ไปเข้าฝันได้เจว่า เข้าฝันได้จังได้เห็นนี่ขอนไม้นี่ ขอสามตัวเด้อยายวาดว่า อืมนะก็จะมี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมบ้านคุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ขอบคุณนะคะ นี่นี่นี่คุณยายก็บ่ได้ขึ้นไล่หลายมือแล้ว ก็กำลังเชียร์ยายวาดอยู่ค่ะ ดูบ่ออก ดูบ่ออก <laughs> ท่านน่าน คุณยายสายกล้องเร็วใช่ไหม นี่ นี่นี่นี่ตะกี้ให้ดูตะกี้คุณยายให้ดู เออ ไอแตกบ้านแตกเมืองตรงหน้าอ้าวเจวาตรงหน้าใช่ไหมตรงพวงมาลัยนี้ใช่ไหม นี่ นี่นะ ขอนแม่ตะเคียน ให้โชคให้โชคค่ะ ใครเห็นก็จะได้โชค รถผ่านไปผ่านมาทุกคนก็จะจอด จะจอดค่ะ แม่ตะเคียนก็จะให้โชค แล้วแต่คนนะคะ อืม แต่แล้วแต่คนที่จะถูก เป็น เห็นเป็นผู้หญิงผมบ๊อบอ้าว เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะป้าชนาอย่าว่าไม่มีนะ มีนะคะ มีนะ สาธุ สาธุ แม่ตะเคียน นี่เลย สาธุนะคะ เห็นไหม มีหม้อ มีหม้อไห มี นี่ กระบวยตักน้ำ เห็นไหมคะ นี่ นี่ นี่เราจะมีเห็นไหม ที่ ที่ ที่มีคนเอามาถวาย มาถวายคือแม่ตะเคียนให้ ให้หวยนะคะ นี่เห็นไหมจะเป็นพวกรองเท้ารองเท้านี่ นี่ นี่ ซื้อ ซื้อมาเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะมีรองเท้า อืม เนี่ย มีชั้น มีกระจกส่องทาแป้งด้วยนะคะ นี่พวงมาลัยเห็นไหมคะ นี่นะ นี่ นี่แหละ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะภาพตอนนั้นจะชัดเลยไปอยู่ในกล้องนะ นี่ นี่เห็นไหมคะเจวา คุณยายจะให้ดูชัดๆก่อนกลับเข้าเข้าบ้านค่ะ วันนี้แตกบ้านนะคะ ป้าชนา แตกบ้าน คือความความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> แม่น้องเล เนาะบ้านคุณยาย และบ้านใกล้ๆบริเวณใกล้ๆนะ จะเป็นแบบเป็นเหมือนกันนะคะ ทุกหมู่บ้านจะออกมา จะเขาเรียกว่าแตกบ้านนะออกมาอยู่นอกบ้าน แล้วก็จะมีพ่อพราหมณ์ประจำหมู่บ้านนะมาเรียกมาเชิญว่าบ้านเราปลอดภัยแล้ว แบบเนี้ย ดีแล้วสุขแล้วอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ แล้วก็กลับเข้าบ้านได้ค่ะ จะไปที่เดิมจะแคปหน้าจอย่าน้องคูณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะย่าน้องคูณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณย่าน้องคูณมากๆค่ะ เสียงจักรจันทร์ก็จะร้อง อ๋อให้คุณยายกลับมาที่เดิมตรงนี้เหรอเจ๊วา แม่วาพากินพาเที่ยว สวัสดีจ้าคุณยายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาบ้านคุณยายกับหลานๆแม่วายินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะแม่วา ไหนตรงไหนเจ๊วา นั่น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 เหรอ นี่เหรออันนี้ตรงนี้เหรอ
Hello guys, welcome to คุณยายกับหลานๆ
อืม ใช่ครับ ตรงนี้นะ เอาแคปเอานะ เหรอครับ
ใช่เนี่ยดูดู
ตรงตรงตรงมาลัย ตรงมาลัยนี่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 เหรอนี่เหรอนี่เหรอเจ๊วา ตรงมาลัยนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม ใช่ไหม นี่นะ ไม่ค่อยเห็นคุณยายไลฟ์ใช่ค่ะคุณยาย คุณยายก็ลุ้นลุ้นเออกำลังดัน อ่าอยู่ข้างหลัง <laughs> ยายวาดค่ะช่วยยายวาดไปด้วย ยายวาดจะอยากทำ <laughs> จ้ะแม่วาแม่วาดไอ้ยายวาดอยากทำก็เลยช่วยช่วย ช่วงนี้เดี๋ยวคุณยายก็ ก็จะช่วยไปก่อนแล้วคุณยายเนี่ยป้าชนะ จริงเหรอคะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมป้าชนะก็เห็นเจ็ดศูนย์กับกับสามสองเห็นไหมล่ะ นั่น ลองดูนะคะ เจ็ดศูนย์ ได้เจ็ดศูนย์แล้วก็เป็นสองศูนย์เห็นไหมเห็นไหมแล้วแต่ดวงนะคะแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง ดูค่ะดูดู ตรงนี้นะเจ๊บา เห็นไหมล่ะขนาดคุณยายมองไม่เห็นนะคุณยายมองไม่เห็นตัวเลขนะ คุณยายผมมา ผมมาเดินเติมแรงใจค่ะขอบคุณค่ะหนุ่มพรไพศาล ขอบคุณนะคะ ดูค่ะดูค่ะคุณยายพาลุ้นนะ อ่ะ คุณยายพาลุ้นก่อนขอหวยแม่ตะเคียน ให้โชคนะคะลูกขออนุญาตถ่ายภาพถ่ายถ่ายคลิปนะคะ ขออนุญาตค่ะแล้วขอหวยให้ <laughs> ให้พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านด้วยค่ะแม่ตะเคียน ขอหวยด้วยค่ะ ลูกมาขออนุญาต ไลฟ์เก็บภาพบันทึกภาพแม่ตะเคียน ค่ะ นะคะ เอากำลังจะกินข้าวกันอีกรอบถึงจะเข้าบ้าน <laughs> นั่นนั่นนั่นกินข้าวอีกรอบ เห็นไหมคะนั่น นี่แหละแตกบ้านแตกเมืองท่านนครมีไหมคะ บ้านคุณยายวันนี้ เออจะเป็นเออแตกบ้านแตกเมือง บ้านคุณยายนะคะวันนี้มาเยอะค่ะมากันที่ที่เชื่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคล ก็จะออกมากันเยอะแต่แล้วก็มีพ่อพามาเรียกแล้วก็กลับไปแล้วส่วนหนึ่งอีกส่วนก็ยังอยู่ร่มไม้เย็นสบายค่ะตรงนี้ นี่ เย็นสบายสบายค่ะ สาธุ แม่ตะเคียนขอโชคขอลาภด้วยนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหแดด ภาพคุณยายเอ้ยนี่เลยอ่ะแดด แดดจ้า อ่าให้ดูอีกรอบนะคะ เผื่อแม่ตะเคียนท่านให้โชค
แมลงหวี่เยอะมากเลย
อ่า ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นทุ่งไง อ่าเป็นทุ่งอะ มันก็เลยมี ขอให้รับโชค ต้อนรับสงกรานต์ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณยายก็ออกมาไปทำบุญอีกไปอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้นู่นบ้านคำเก้าคุณยายก็ไปทำบุญเนี่ย มีพระท่านออกมาฉันข้าวตามทุ่งนา เพราะว่าวันนี้เราแตกบ้านแม้แต่พระอาจารย์ท่านก็ออกทุ่งค่ะ วันนี้ ออกมาอยู่ทุ่งนาก่อนแล้วก็จะมีพ่อพามาแล้วก็จะเรียก เรียกให้เข้าบ้านค่ะ ทำตามเออ เอ้ยอะไรนะเขาเรียกเนาะ ครบรอบอ่ะ ครบรอบ
There is so many uh, small bugs.
อืม ครบรอบ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ แม่ตะเคียน อ่า โอเคแล้วนะคะสิบหกนาทีแล้ว <laughs> น้องสุภลักษณ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องสุภลักษณ์ คุณยายพาออกมา น้องสูมื้อนี้บ้านน้องสูมีบ่แตกบ้านแตกเมือง บ้านคุณยายเด้อค่ะมื้อนี้ นี่
Yes, guys, today.
แตกบ้านแตกเมืองออกมานอกทงออกมาอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะมื้อนี้
Yes, today is แตกบ้านแตกเมือง
<laughs> Today day <laughs> แตกบ้านแตกเมืองค่ะ เห็นบ่นี่เหลือส่วนหน่อยแล้วค่ะนี่เขาเมื่อแล้ว เขาเมื่อแล้วน้องสู อืม เห็นบ่นั่นนั่นแหละส่วนหนึ่งแล้วอบตผู้ใหญ่บ้าน แต่บ้านคำเก้าเพิ่นสิเฮ็ดคักกว่าเฮาอีกเพิ่นสิมีพระออกมาสันข้าวพร้อมเด้ค่ะนี่ มีพระออกมาสันข้าว อันนี้คือดอนปู่ตาบ้านคุณยายเด้อค่ะนี่ แล้วก็มีจะมีขอนแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้ พอแล้วครับ อืม เนี่ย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 จะเป็นดอนปู่ตา ประจำหมู่บ้าน อ้าวหลานวันนี้หลานขยันเนาะหลานขยันขยันนวดให้คุณยายไปด้วยนะเนี่ย ตอนที่คุณยายกำลังไลฟ์เนี่ย นี่จะเป็นขอนแม่ตะเคียนค่ะนี่ ไปแล้ว ได้สิบเจ็ดนาทีเนาะอ้าวคุณหนุ่มพรไพศาลสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่แวะมาบ้านคุณยายกับหลานๆวันนี้คุณยายเออ ขอไลฟ์ <laughs> สองวันแล้วคุณยายไม่ได้ไลฟ์นะคะ คุณยายไม่ได้ไลฟ์สองวันแล้ว ดูค่ะ นี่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 คุณหนุ่มคุณหนุ่มเมืองชนดูเด้อค่ะนี่ เห็นบ่หวยนี่ นี่คือขอนไม้ตะเคียนค่ะนี่ ดูดูค่ะ ดูดู อืม นี่ขอนไม้ตะเคียนค่ะ อยู่นี่แหละ อยู่ใกล้ๆ อยู่บ้านคุณยาย อยู่บ้านคุณยายค่ะ ป๊าด คนคือหลายแท้ อ๋อเมื่อกี้นี่บอกค่ะ เมื่อกี้หลาย แล้วตอนนี้เพิ่นก็กลับเข้าไปแล้วเหลือส่วนหน่อยค่ะเหลือส่วนหน่อยตำส้มตำกินพร้อมเด้อบ่เป็นธรรมดาไปคุณยายพาไปเบิ่ง ใกล้ๆ เอาลูกเอาหลานออกมาผูกกู้ผูกเปนอนเด้อค่ะ เด้อ จ้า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 เห็นบ่ค่ะมาตำบักหุ่งบัด นี่เห็นบ่นั่นตำแล้วคุณยายมาบ่ทัน นั่นนั่นห้อมตำอีกค่ะนั่นใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ นี่นี่นี่ตำค่ะตำตำค่ะตำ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 
เมียอะไรเนี่ยมาเฮามาเอิ้นเมียแล้วม่วนหนึ่ง
เมียแล้วม่วนม่วนนี่บ่เมีย
นี่เห็นบ่นี่เพิ่นบ่ได้เมื่อเด้อค่ะ
เมีย
นี่เห็นบ่เพิ่นแตกบ้านแตกเมืองเด้อบ้านคุณยายมื้อนี้
เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นยังสิเข้าเมีย
แม่นสิออกมาหยังคันบ่ทันได้กินข้าวเนาะ
ม่วนหนึงมันกินแล้วเพิ่นกินแล้วพวกเพิ่นเมียก่อนนั่น
เอ้ย อืม อืม ฮึ เฮ้ยก็ห่มเย็นคักเด้อค่ะ นี่ ห่มเย็นเย็นเบิ่งเด้อค่ะ เด้อบรรยากาศบ้านคุณยาย ดีหลายนี่สะพานค่ะสะพานเข้าหมู่บ้าน ไปหันก็จะเป็นโรงเรียนอ้าวกล้องคุณยายคือเป็นบาบาบจังซี่บัด มันกล้องฮ้อนบ่เนาะบัดนี้เนาะ คุณพรไพศาล
ไอ้เหรียญน่ะไม่ข่อยน้ำแน่นั่น
ไผเนาะบัดนี้เนาะอยู่ไสครับอ๋อ เอ่ออยู่อยู่บ้านนาซึมค่ะจังหวัดยโสธร ตรงนี้ตรงนี้
ยับใหญ่ก็เป็นละย้ายย้ายย้ายไปเป็นละ
อันซื้อว่าจังไดล่ะนี่คุณยายคืออ่านบ่ออกนี่มันหยัง บ่เป็นภาษาลาวเนาะ แต่ว่าอ่านว่าจั่งใดเนาะพิมพ์ภาษาไทยให้คุณยายแหน่เด้อ อืม คุณน่ะเห็นบ่ค่ะห่อข้าวห่อน้ำมากินนำกันโอ้ยอ่อนซ้อนได้ตำบักหุ่งบัดนี้มามามาค่ะมา นี่เบิด อืมคุณน่ะก็มาดีคักแท้บาดมีฮอดตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ไม่ยังว่า
อืม เห็นบ่ขนาดคุณยายมารุ่นเด้อคุณยายยังขั้นนี่ ขั้นตำบักหุ่งเด้อค่ะนี่ นี่นี่ ชื่อ ชื่ออะไร เออ มาปิกนิกข้างนอก ต่อ คุณยายเป็นตาแซ่บหลายจ้าใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็ถือโอกาสมาปิกนิก แม่นค่ะ นี่แหละคือประเพณี เออ ไม่ใช่ประเพณีนะนานๆจะครบรอบค่ะครบรอบ แตกบ้านแตกเมืองเนาะ หลายเมื่อกี้นี่เพิ่นก็มาพอพามมาเอิ้นอืมพอพามก็มาเอิ้นเอาแล้วพอพามเพิ่นมาเอิ้นแล้ว แล้วก็เฮาก็เข้าบ้านได้ค่ะนะ ตอนนี้คือคือพวกนี้คือว่าอยู่กินข้าวปลาต่อค่ะ <laughs> บ่ทันได้กลับค่ะ <laughs> กินข้าวปลา <laughs> ก็บ่ทันได้กลับ ก็ดีดีค่ะ ดีดีดีบรรยากาศดีหลาย ดีได้คุณ นะก็จะประมาณนี้ติดถนนถนนเส้นนี้ถนนเส้นนี้จะไปมุกดาหารค่ะนี่ไปมุกดาหารนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยคุณยายไปตลาดคุณยายก็สิไปเส้นนี้ไปกุดชุ่มแล้วก็ เรื่องนกท่ามุกดาหาร ค่ะเส้นนี้นะ นี่ นี่ ทางผ่านทางผ่านบ้านคุณยายค่ะบัดทางผ่านเนาะ นี่ ถนนเส้นนี้เนาะนี่
มายับมาพี่
แล้วก็ตรงไปทางนี้กลับไปทางหลัง ก็จะไป ยโสธรหมดละค่ะ ยโสธรแล้วก็ไปเออ เอออะไรนะ แล้วก็จะเป็นหมู่ โอ้ทรายมูลแล้วก็
เออ
แล้วเข้าสุวรรณภูมินู่นแหละ ถนนเข้ากรุงเทพนู่นแหละค่ะ สบายดี อ๋อท้าวแสงแสงจักร อันนั้นเด้อคอมเมนต์ไว้หลังบ้านคุณยายเด้อคุณยายสิตามไปเด้อค่ะ เด้อคุณยายสิตามไปค่ะ คอมเมนต์ไป คอมเมนต์ไว้ค่ะ คอมเมนต์ไว้เด้อคุณยายอัน ไปบ้านคอยแม่นบ่น้องคอยแช่น้องคอยแช่อยู่มุกดาหารแม่นบ่ค่ะ โอ้อยู่มุกดาหาร
ยายไพ่มากิน
อืม
นั่งอยู่ก็ไผ่
มุกดาหาร แล้วแล้วแล้วบางมื้อเออบางเทื่อคุณยายมาคุณยายก็ไปมุกดาหารไปตลาดพรเพชรตลาดพรเพชรจะมีของบ้านเฮาค่ะ ของอีสานหลายหลายอู้ยี่สิบสองนาทีแล้ว
ข่อยกินแค่นึง
เออ คุณยายขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ เด้อขออนุญาตลงไลฟ์มากินส้มตำนำกันค่ะ นี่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 อร่อยมากค่ะนี่ ขออนุญาตลงไลฟ์เออ ตอนนี้ช่วงนี้ยายวาดจะเพิ่นจะไล่เนาะคุณยายก็จะอยู่นำเพิ่นคุณยายก็บ่ค่อยได้ไล่ค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ทุกคนทุกท่านขอทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกท่าน เออคุณหนุ่มพรไพศาลย่าน้องคูณน้องข้าวแช่ น้องนวลแล้วก็ท่านน่านนคร ป้าชนาแล้วก็ใครอีกย่าน้องคูณ เจวา
คือเบิ่งค่ะแต่ว่ายี่สร้าง เจ้าไปรถจะเรียกเบิ่งไป
<laughs> โอ้ยหัวน้ำเพิ่นก่อนค่ะเพิ่นมันนั่งเพิ่นมาซ่อม เออแม่ว่าขอบคุณนะคะมันเพิ่นมานั่งเบิ่งเอ้ยผ่านรถผ่านมาเพิ่นเบิ่งมากินหยังเฮ็ดหยังกันอยู่นี่นะคะแตกบ้านแตกเมืองเยวาดป้าชนา ขอบคุณนะคะ เห็นไหมกินข้าวต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ทุกท่านนะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า love love รักรักทุกคนทุกท่านค่ะ
มากินตำบักฮวงซะก่อน
โอเคค่ะมวนมวนๆกันค่ะ
สิเฝ้าเมียหยังอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไปไปสองเทื่อแต่ว่าบ่ลง คุณพี่เอ๋เนาะ